งามเนาะแม่เนาะ
อืม
เห็นว่าจะผักบุ้งขาวดิ
อืมอีเดียว อืม
ผ้ายาซอย มาเก็บผักบุ้งบอนเก่าครับผม คุณแม่เพิ่นบอกว่า มึงไปเก็บผักบุ้งใส่คืองามแท้พากูไปเก็บแนวว่าซั่นว่า มาแรงๆก็บ่มาเด้มาแดดร้อนๆนี่ล่ะ มาแดดร้อนก็เลยเก็บผ้าแดดร้อนๆนี่ล่ะ เฝ้าเก็บ เฝ้ากลับบ้านครับผมแดดมันร้อนผักบุ้งสิเหี่ยว
ยังงาม
เจ้าแม่เก็บขึ้นมาเถอะ
เออ โอ้ย
เก็บไปมื้อนั้นเบิดแล้วครับ แจกพี่แจกน้อง <laughs> หลายคนหลายบ้านเนาะครับเนาะ เก็บแบ่งปันกันไปครับ ผู้เพิ่นบ่ค่อยมีเวลามาหาอยากหากินเฮากะ มีหลายเฮาก็เอาไปเพื่อ เพื่อแพร่กัน กินไปซั่นตัว สอนเนาะแม่เนาะ ยอดงามมีดี เด็ดแห้งแตก เดี๋ยวก็แตกไปเรื่อยอีก ให้น้องฟ้ามาเก็บซอยเหมือนก็บ่เป็นท่า <laughs> ลูกสาวก็ได้ เก็บผักก็บ่เป็น แต่ที่มาสอนเพิ่นเก็บนั่นล่ะครับ เล็กหน่อยเนาะแล้วก็ได้ตามภาษา คอย สั่งคอยสอนคอยอบรมไปเนาะครับเนาะ ดีอ่ะ ลองดูลองดูลองดู
โอ้
เก็บหนาขึ้นมานี่เนี่ย
แล้วขึ้นไปละ
ไอ้เก็บเป็นหนาไปเด้อ
ตัวงาม เอาไปใส่พัด
เฮ้ยอันนั้นจะว่ามีหมองเดียวนะท่านมองเดียวเก็บมันเบิดเถอะ
เดี๋ยวนะลงมาที่อายะได้เหรอ
อืม ยอดเหนียวมีแต่ยอดมันกัน งามงาม แม่เพิ่นนั่น ย่านอัน <laughs> ย่านผักบุ้งเก็บผักบุ้งบ่ได้ครับ เอากึมไอ้ ลงมาที่แรกสี่ให้เบิ่งเด้วะ แค่นี้ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นเห็นปลาผักบุ้งออยอ มีแต่ยอดเด้อออยอนั่นน่ะ
จับที่เตะไปเลย
เอาแตกบ่เรื่อย
อืม
ที่ขางเจ้า เดี๋ยว
อืม ให้ตัดที่ให้เกิดให้ไป ให้ไปไปมันบ้านมันบ่มีเขาฉีดยาเบิด
มันพระอัน มันก็โดขึ้นแล้วมันก็พันเกี่ยวใส่กัน
อืม
เก็บที่หนึ่งหายอดหกยอด ไม่เต็มสอบหรอวะ
อืม
ยัง
เออมันได้ที่ไหนเที่ยวกับมัดน้อยเดียว ตรงนั้นเด้อ ตรงนั้นก็ งามปวด งามอีกแล้ว
งามโพดงามเดือ งามแท้งามว่า
ใบมันคุ้มปวด มันปวดหมดเลย
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่อง My Lifestyle Channel ด้วยนะคะกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์
ทั้งหญ้าทั้งผักพันไปกับเด็ดไปเบิดละ
และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องขอบคุณมากๆค่ะ
เลือกเอาอยู่บ้านละ แดดฮ้อน
กล้วยกล้วย
ยัง ชอบพักโอ้เจ้าตัดทิม สุดยอดครับผม อ่อนอุลัว กำสิบบาทบ่ บ่แม่
ความที่บาทเนาะ
กำสิบบาท
แต่อะไรที่ทำ
หน่อยในกระเป๋าของยาครับ กำสิบบาทสิบบาท ค่ากับเขา
ข้าไปเก็บมาเมีย ไปเก็บมาเมียก็ธรรมดา
โอ้ย ครึมได้ครึมดีก็บ่ตกจักเทื่อฝน
ผักไร้สารพิษ
ผักปลอดสาร
ปลอดสารพิษ
ตำส้มบักหุ่งคืนบัดนี้ มันนอนดียำควบควบควบ สุดยอดบ่ครับ ผักบุ้งปลอดสารผักบุ้งธรรมศาสตร์สวยๆงามๆอ่อนๆอ่อนรัวเลยเด้ นี่พอร่อยบ่ล่ะแม่ใช้สิบบาทเจ้า
เนี่ย เก็บพอดีของนางหนูหน่อยพอดี
เนี่ยซอยเฮ็ดขายสิบบาท <laughs> นี่ครับ
ใหญ่อยู่
โอ้ผู้เฒ่ามีรายได้เด้อนี่เนาะต้องหารสองนี่เนาะ หารสองกับข่อยนะ
ใหญ่อยู่
<laughs> หารสองนี่แหละเนาะค่าน้ำมันเนาะ
ก็เอากระมังมาจุ่มมันน้ำ
น้ำใส่กระมังบ่
เดี๋ยว
มา นั่นบ่แค่น้ำบ่
จุ่มมันก่อนจุ่มน้ำมันก่อน
เนี่ย
เออละพริกพริก เออมันซื่นเออสั้นได้ฮะ
บ่ไหวบ่ข้างละ
ไว้สักไต่หุ่นเกะกะไว้ไต่ก็ได้
เอาเจ้าก็สิได้ว่างลงตัว
เอา บ้างหั่นละ
ใส่ปั๊บปั๊บลง
เออบ้างสิ โอเค ไม่ เนี่ย ไปที่
เอามันเกี่ยวกันกับไว้จังได
เดี๋ยวเดี๋ยวออก